ไอ้นี่มันมีกล้ามแค่ เป็นมัดมันมีมัดเดียวนี่ นะเขียนแบบได้ไหมเนี่ย ได้บางส่วนได้บางส่วน มันมัดเดียว เอาหลายมัดก่อนถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวขอดูของ นักกล้ามอาชีพก่อนถ้างั้นอ่ะ ดูนักกล้ามอาชีพก่อนแล้วกัน ขี้เหร่มากเลยไอ้นักกล้ามอาชีพเนี่ย ใช่ไหมครับคุณลา สู้กล้าม ความหล่อนี่สู้พ่อไม่ได้ <laughs> ครับตอนนี้ก็ กำลัง บรรจง เพ้นกล้ามเนื้อ นะครับ สามารถเติมได้นะครับคัดแสงเงาให้มันมีกล้ามเนื้อขึ้นมา หน้าอก โอ้โหหน้าอกชายไทย ใหญ่ขนาดนี้เลยนะนักกล้าม จริงๆหลบไปเลย เอาละ ไม่ได้ดูแล้ว <laughs> พอแล้วกล้ามมัดเดียวพอแล้วดูของมืออาชีพเลย